เรื่องสั้นๆ อ่านไวๆ พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ และมีความแฝงความตลกร้าย ตามสไตล์ของผู้แต่ง และเล่มนี้นำเสนอโดยสำนักพิมพ์ Salmon ครับ Sadly Smile in the Profile Picture ครับ โดยคุณธนชาติ ศิริภัทราชัย โดยผมออกตัวก่อนครับว่าผมเคยอ่านหนังสือของคุณธนชาติ The Morning Flight to San Francisco ครับ แล้วก็เล่มนั้นเนี่ยตกผมได้ไปเต็มๆครับ ผมชอบกลิ่นอายของความที่ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นชื่อภาษาไทย มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเข้าถึงง่าย ในขณะเดียวกันเนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ยจะมีความอ่านแล้วทำให้เรารู้สึกอมยิ้มครับ มีการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อให้อธิบายบางสิ่งบางอย่างได้มีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งนี่คือเสน่ห์ของเรื่องสั้นของคุณธนชาติครับ กลับมาที่เรื่องนี้ครับ Sadly Smile in the Profile Picture ผมคิดว่าเล่มนี้เนี่ยมีสไตล์ที่คล้ายคลึงกันครับ ใน 25 เรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องสั้น แบบอ่านไวๆก็จบเลยครับแป๊บเดียวมากๆ หลายคนที่กลัวว่าจะอ่านหนังสือไม่จบ ผมคิดว่าเล่มนี้เนี่ยตอบโจทย์ครับ เพราะว่าอ่านจบง่าย อ่านสนุกอ่านไว แต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีกิมมิคบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครคนไทยครับ มันก็มีความแฝงตลกร้ายในบริบทของสังคมไทยที่มากขึ้นครับ ผมยกตัวอย่างครับ ผมชอบในเรื่องที่ 17 แล้วก็เรื่องที่ 22 มากที่สุดนะที่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ตอนที่ผมอ่านจบ คือเรื่องของ A Room with Someone แล้วก็ A Beloved Boy ซึ่งหลังจากนี้จะมีการสปอยนะครับเผื่อคนอยากจะไปอ่านเอง แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่าจะซื้อไหม เดี๋ยวลองฟังเรื่องคร่าวๆ ซึ่งอย่างเช่นเรื่องของ A Room with Someone เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบเหมือนมีผีคนหนึ่ง ก็คือผีเนี่ยเป็นผู้หญิงครับ แล้วเขาเนี่ยบีบคอพระเอกของเราจนพระเอกของเราตาย คือเปิดเรื่องมาแบบนี้เลย แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอพระเอกของเราตายเนี่ยเขาก็งงว่าแบบเอ้ยทำไมตอนนั้นต้องมาหลอกหลอนกันด้วยทำไมต้องแบบใช้คำพูดหยาบคายทำไมไม่มาพูดกันดีๆอะไรประมาณนี้ครับ คือถ้าเราดูหนังไทยเนี่ยมันก็จะเห็นความเป็นแบบถ้าผีเนี่ยมาหลอกก็จะแบบใช้คำพูดที่ดุดัน ใช้คำพูดที่น่ากลัวอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งแบบมันมีกลิ่นอายของตรงที่ว่าด้วยแบบมันมีความรักแบบแซดๆอะครับ ก็คือรักแบบเศร้าๆอ่ะ คือตัวของผู้หญิงเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเหงาเนาะ เป็นผีมานานหลายปีเนี่ยไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนก็เลยแบบต้องเล็งว่าแบบ ซึ่งเขาก็จะเล็งนะว่าเขาจะบีบคอใครดีที่แบบว่ามาอยู่เป็นเพื่อนเขาได้ ถ้าคุณผู้ชมลองนึกดูก็ได้ครับว่า คือถ้าเป็นผีเนี่ยแล้วแบบบีบคอคนที่ดูแบบไม่น่าคบหา สุดท้ายแล้วผีตนนั้นก็จะมาอยู่ห้องเดียวกับเราครับทำให้ตัวของนางเอกเนี่ยเขาก็จะแบบเลือกดูแล้วเอ้ยคนนี้น่าจะโอเคครับ ซึ่งแบบเนี่ยคือกลิ่นอายของเรื่องนี้ครับ นี่คือตัวอย่างเบื้องต้นเนาะ ส่วน 22 ก็คือเรื่องของ A Beloved Boy เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมันจะมีคุณพ่อแล้วก็ลูกชายเนาะ ซึ่งตัวของลูกชายเนี่ยเขาเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิต เขาเองถูกฆ่าตาย ซึ่งจากพวกเหมือนคล้ายๆกับอันธพาลอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนคุณพ่อเองเขาก็ยังมีความผูกใจแค้น เขาก็เลยนำคนที่ฆ่าลูกเขาเนี่ยมาเป็นลูกบุญธรรม เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งการที่เขานำมาเลี้ยงดูเนี่ยคือเขาต้องการที่จะแก้แค้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครต้องการดูว่าเขาจะแก้แค้นยังไงเนี่ยให้ไปอ่านลองดูครับในเรื่อง A Beloved Boy นะครับ นี่คือตัวอย่างเบื้องต้นของ 25 เรื่อง แต่ละเรื่องจะไม่ได้ต่อกันครับ ถามว่าผมชอบอะไรมากที่สุดก็คงชอบความเป็นความตลกร้าย ความอ่านแล้วรู้สึกว่ายิ้มตามในบางจุด ภาษาอังกฤษบางอย่างที่คุณธนชาติสื่อสารเนี่ยมันทำให้เรายิ้มตามได้ไม่ยากเลยครับ คือผมคิดว่าใครที่กำลังมองหาหนังสือที่แบบอ่านจบเร็ว อ่านสบายๆ รู้สึกว่าอ่านง่าย อ่านจบเร็ว อ่านสบาย อ่านง่าย แล้วก็ต้องการที่จะผ่อนคลายยิ้มตามได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็แบบต้องการอ่านหนังสือแนวคนไทย บริบทไทย ผมว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่ตอบโจทย์ครับ สุดท้ายผมจะพูดถึงราคาของหนังสือเล่มนี้ครับ มีราคาอยู่ที่ 210 บาทครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับพอดแคสต์ของเราคงมีแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบหนังสือเล่มนี้อยู่แล้ว เคยอ่านแล้วชอบคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้จบ แล้วมีความคิดเห็นยังไง สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมคงลาแต่เพียงเท่านี้ครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ